คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป
โรงเรียนบ้านร้านตัดผม ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีเนื้อที่ ห้าสิบสอง ไร่ เขตพื้นที่บริการสองหมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่สี่และหมู่ที่เจ็ดตำบลสองพี่น้อง โรงเรียนบ้านร้านตัดผม เปิดสอนในระดับชั้น อนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง บริหารงานโดย ผู้อำนวยการสุวรรณรัตน์เล็กบรรจง รองผู้อำนวยการสุวรรณาเทพเต็ม ปัจจุบันมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สี่สิบ คน มีนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบ คน วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านร้านตัดผม มุ่งเน้นพัฒนานักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้คู่คุณธรรม ตามมาตรฐานการศึกษาระบบบริหารจัดการมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล สืบสานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชน อัตลักษณ์ รักการออม วิถีพอเพียง เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ลักษณะด้านกายภาพ การจัดสภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียน สงบ สะอาด สวยงาม ร่มรื่น ปลอดอบายมุข การจัดสถานที่ มุมกิจกรรม หรือมุมประสบการณ์ที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม การออม และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในห้องเรียน และจัดจุดเรียนรู้ หรือแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน และสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างสูงสุด ด้านการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนด้านคุณธรรม และจริยธรรม การบูรณาการเรื่องคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ การบริหารจิตเจริญปัญญา การออม และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการเรียนการสอนใช้สื่อ และการปฏิบัติจริง หลากหลายเป็นประจำ การประเมินและนิเทศภายใน ที่เกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม การออม และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการกิจกรรมนักเรียน กิจกรรมธรรมะ กิจกรรมส่งเสริมการออม โครงงานคุณธรรม และชมรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม การออม และการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน การนำคนในชุมชน วิทยากร พระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ผู้รู้ศาสนา มาบรรยายและให้ความรู้อย่างสม่ำเสมอ การบูรณาการหลักธรรมทางศาสนา ที่ครู นักเรียนนับถือ สอดแทรกในชีวิตของนักเรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านการพัฒนาบุคลากร ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และนักเรียนทั้งสามฝ่าย เป็นแบบอย่างที่ดี โรงเรียนได้รับเลือกเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้านการปลูกฝังคุณธรรม การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรมให้กับบุคลากร และนักเรียนในสถานศึกษา กิจกรรมวันพระ การปฏิบัติธรรมประจำเดือน ประจำปี ด้านการมีส่วนร่วมกับชุมชน ในการส่งเสริมด้านคุณธรรม และจริยธรรม การจัดกิจกรรมโดยให้ผู้ปกครอง หรือคนในชุมชน มาร่วมคิดร่วมวางแผนในการพัฒนาชุมชน ด้านการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม การออม และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน การจัดประชุมหรือเวทีธรรมในหมู่บ้าน ชุมชน เพื่อเป็นการดูแล สอดส่อง และส่งเสริมบุตรหลาน เยาวชนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม ลักษณะเด่นสี่มิติ การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม มิติของผู้บริหาร กำหนดนโยบายแผนงานโครงการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกฝังวิถีพอเพียงในองค์กรตามโครงสร้างการบริหารงานทั้งสี่งาน พัฒนาครูและพัฒนาตนเองให้มีองค์ความรู้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาหลักสูตรบูรณาการ ประสานชุมชนเพื่อสร้างภาคีเครือข่าย เป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตประจำวัน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา นิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง มิติครูแกนนำ การจัดกิจกรรมฐานการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมนักเรียนให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม การจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน การจัดอบรมให้กับครูในเรื่องการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มิติของภาคีเครือข่ายศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เผยแพร่ผลงานและการสร้างเครือข่าย เรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น มิติด้านผู้เรียน บ่มเพาะให้นักเรียนมีทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะวิชาชุมชน ทักษะวิชาชีพ จากการดำเนินการโรงเรียนคุณธรรม ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ครู ผู้บริหาร สถานศึกษา ยิ้มง่าย ไหว้สวย แต่งตัวดี วจีไพเราะ บ่มเพาะคุณธรรม